ที่ทุเรียนนะคะ อย่ามองที่สาวงามนะคะ มองที่ทุเรียนเป็นหลักค่ะ
เป็นทุเรียนอันดับที่ 3 เดี๋ยวผมจะไปเคาะเนื้อดูก่อนว่า
ค่ะ ไ
ทุเรียนลูกนี้ประมาณ 5 กิโลอ่อนๆไหม
ม้กายสิทธิ์ต้องทำงานแล้วค่ะ
โอเคทุเรียนลูกนี้สามารถนะฮะรับประทานได้ในวันพรุ่งนี้เช้าตอนตี 4
ค่ะ เปิดประมูลลูกที่3อยู่ที่
ยางวางบนแท่นก่อนตอนนี้กำลังโชว์อยู่
แหมใจร้อนไง
ตอนนี้ทุกคนกำลังประมวลตัวเลขอยู่ว่าเราจะเสนอราคาที่ราคาเท่าไหร่นะฮะโอเคนะครับขอเชิญน้องนางงามกลับมาที่แท่นวางทุเรียนได้แล้วณบัดนี้
ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องของเราหน่อยครับที่ถือทุเรียนอันดับที่ 3 โชว์วางทุเรียนประจำแท่นทุเรียนลูกนี้หนักประมาณ 5 กิโลสวยงามที่สุดเลยนะครับวางนะครับ ปั๊บได้รับการตัดสินจากคณะกรรมการอย่างเป็นเอกฉันท์ว่า ทุเรียนลูกนี้ได้อันดับที่ 3 ขอทุกท่านเสนอราคาครับ
ค่ะ
ยกป้ายแล้วครับ
ท่านประธานสภาเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ 30,000 บาทค่ะ
30,000 บาทในขณะนี้ท่านประธานอำเภอเมืองเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ของเราเสนอที่ 30,000 บาทครับ
30,000 บาทค่ะ มีท่านใดให้มากกว่า 30,000 ไหมคะ
นะคุณทำเนียบคำหอมนะครับ ต่อไปยกป้ายจากแป้งมันเอี่ยมสิริครับ
เอี่ยมสิริแป้งมัน 50,000 บาทค่ะ
เอี่ยมสิริแป้งมันมาตัวเลขกลมๆครับ 50,000 บาท
50,000 บาท หนึ่ง
มีท่านใดเสนอเพิ่มเติมอีกไหม ยกป้ายครับยกป้ายครับ ยังไม่มีนะครับตอนนี้
มีไหมคะ
อยู่ที่
ท่านประธานสภาเทศบาลเมืองกันทรลักษ์
ท่าน
52,000 บาทค่ะ
52,000 บาทโดยท่านทำเนียบคำหอมใช่ไหม
เอี่ยมสิริแป้งมันค่ะ
สู้
55,000 บาทค่ะ
55,000 บาทมี ที่โดยท่านผอ.กิติยานะครับ
ค่ะ
ผอ.ฝ่ายบัญชีของแป้งมันเอี่ยมสิริเสนอที่ราคา
ค่ะ 55,000 บาท
55,000 บาทมีท่านใดเสนอเพิ่มเติมอีกไหมครับยกป้ายอีกนะครับยกป้าย จาก
เอี่ยมสิริแป้งมันค่ะ
แป้งมัน
ประมูลแบบสนุกสนุกเลยค่ะ 5 5 5 5 5 ค่ะ
5 5 5 5 5ขอเสียงปรบมือหน่อยครับตอนนี้อยู่ที่
55,555 บาทค่ะ 555 บาทค่ะ
55,555 บาทครับ มีท่านใดเสนอให้มากกว่านี้ไหมครับ ยกป้ายครับ
มีไหมคะ
มีไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ เราจะนับหนึ่งนะครับ แป้งมันเอี่ยมสิริเสนอที่ราคา 55,555 บาท
55,555 บาทหนึ่ง
1 2 3
สองและสามค่ะ
เย้ยินดีด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ